หูย ใครมันจะไปใช้ประกันเหมาจ่ายทั้งที่ไม่ค่อยได้ใช้รถวะ ก็ใช้ประกันเปิดปิดไทยวิวัฒน์สิ บอกเลยสมัครง่ายมากๆ ใช้งานก็สะดวก แถมยังประหยัดค่าเบี้ยสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แถมมี TVI Connect ไว้ช่วยเปิดปิดประกันอัตโนมัติด้วยนะ เลือกได้ใช้งานตามไลฟ์สไตล์ ใช้มากจ่ายมาก ใช้น้อยจ่ายน้อย ไม่ขับไม่จำเป็นต้องจ่าย ค่าเบี้ยประกันคุ้มสุดๆ แถมยังคุ้มครองครบเหมือนรายปี จอดรถไว้ก็คุ้มครองตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถูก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 อ้าวเราที่บอกว่าเปิดปิดเปิดปิดอะไรอ่ะ
ที่บอกว่าเปิดปิด ก็แค่เปิดปิดค่าเบี้ยประกันเท่านั้นแหละ แต่ความคุ้มครองยังอยู่ครบ ประกันดีๆแบบเนี้ย ใครๆเขาก็ใช้กัน
สนใจดูรายละเอียดได้ที่นี่เลย ดับเบิลยู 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 ดอท thaivivat ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สองร้อย เจ็ดพัน ตามนี้เลยจ้า